สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะและก็ทุกๆคนนะฮะที่ดูอยู่นะฮะวันนี้นะฮะมีความภาคภูมิใจอย่างมาก เพราะว่าจะทำการส่งมอบรถ MG ZS นะฮะรุ่นท็อปก็คือรุ่น X นั่นเองราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และวันนี้นะฮะเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณลูกค้ากันว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่รับ ZS เนี่ยไปใช้งานนะครับผม แล้วก็วันนี้ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ ครับและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับคุณลูกค้านะฮะนั่นก็คือคุณบิวนั่นเองนะฮะกับรถสุดสวยนะฮะก็คือ MG ZS นะฮะรุ่น หนึ่งจุดห้า X ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะฮะตัวออปชันที่ตกแต่งนะฮะมีไม่เยอะนะฮะแต่ว่าเน้นไปที่ส่วนลดมากกว่า ส่วนลดนี้นะฮะเรามีให้พิเศษเลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ ในส่วนของเคสของคุณบิวนะฮะเรียกได้ว่าเครดิตดีมากเลยนะฮะเรียกได้ว่าจัดไฟแนนซ์ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้นะฮะสามารถสอบถามที่ปรึกษาการขายของ MG Krungthep ของเราได้เลยนะฮะและวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะฮะ เก้าโมงเก้านาทีนะฮะก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณลูกค้ามีความรู้สึกอย่างไรกับการซื้อรถของเราดีกว่าครับ ครับคุณลูกค้าครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เราก็อยู่กับคุณบิวนะฮะแล้วก็พิกกี้ Special Product ของเรานะฮะก็เป็นขั้นตอนในการส่งมอบก็คือขั้นตอนแนะนำวิธีการใช้รถนะฮะแล้วก็ดูแลรถในส่วนของตัวขั้นตอนการใช้รถเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงนะฮะยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ดูในเรื่องของออปชันต่างๆการทำงานต่างๆของตัวรถว่าเป็นปกติไหมแล้วก็มีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวติดตามดูตอนต่อไปเราจะมาดูความรู้สึกของคุณลูกค้ากันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้นะฮะผมมีความภาคภูมิใจมากเลยฮะได้อยู่กับคุณลูกค้าคุณบิวนะฮะคุณวิลาสินียี่ฟั่นนะครับก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยฮะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อที่จะบริการคุณบิวนะฮะอยากจะทราบความรู้สึกของคุณบิวครับว่าในการซื้อรถครั้งนี้เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะความรู้สึกครั้งนี้นะคะก็ดีใจมากที่รถผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ส่วนงานบริการของที่นี่ก็คือดีมากเลยค่ะแล้วก็ส่วนลดอะไรเยอะมากลองคุยกับพี่ๆทีมงานได้เลยนะคะเขาช่วยเต็มที่เลยค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับในส่วนของตรงนี้นะฮะเรียกได้ว่าพิเศษจริงๆแล้วก็บริการเราเต็มที่เราไม่มีกั๊กเลยนะฮะวันนี้นะฮะบอกไปเลยครับคุณบิวครับผ่านไฟแนนซ์ที่เท่าไหร่ครับผมดาวนี่แบบว่าไม่ต้องมีผู้ค้ำเลยเนาะใช่ไหมฮะ
โอเคค่ะ ใช่ค่ะไม่มีคนค้ำเลยค่ะ
ใช้เงินออกรถไม่เยอะด้วย
ใช่
นะฮะยังไงก็ขอฝากในส่วนของเพจของเราด้วยแล้วก็บริษัท MG Krungthep สาขาสุวินทวงศ์ด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ยังไงขอบพระคุณมากนะครับคุณบิวครับ
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ อ่าและครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะสุดท้ายก็ขอฝากในส่วนของเพจของเรานิดนึงนะฮะก็คือ MG Krungthep แล้วก็ MG Krungthep สาขาสุวินทวงศ์นะฮะในส่วนของเรานะฮะก็คือบริษัท MG Krungthep สาขาสุวินทวงศ์ยังไงนะฮะลูกค้าสนใจแคมเปญพิเศษโปรดีๆนะฮะติดต่อสอบถามกับเพจของเราได้เลยขอบพระคุณคุณมากครับผมอ่า ครับผม ขอบคุณครับ